ปกิณกกถา เพื่อความฉลาดหลายประการในโพธิสมภารของกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ตั้งอยู่ในฐานะนั้นมีความอุตสาหะในการปฏิบัติเพื่อไปสู่มหาโพธิญาณ มันก็ผู้ที่ มีศรัทธาปรารถนาเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ภาคเพียรพยายาม สำหรับผู้ที่ตั้งอยู่ในความภาคเพียรพยายามนั้นถ้าหากว่าไม่ฉลาดในอุบาย หรือไม่ค่อยมีความรอบรู้การกระทำก็ทำด้วยความเหนื่อยและความยากลำบากมันเพื่อความฉลาดจะได้เข้าใจวิธีการปฏิบัติ เมื่อรู้วิธีการเจริญการปฏิบัติก็สามารถที่จะปฏิบัติสามารถ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พันเพื่อความฉลาดในหลายๆประการด้วยกันก็เลยตั้งเป็นปัญหาดังต่อไปนี้ ถ้าใครสามารถตอบปัญหาได้ทั้ง16ปัญหาได้ ก็ ถือว่ามีความเข้าใจในการบำเพ็ญบารมีเป็นอย่างดี ปัญหา16ข้อนั้นคืออะไร1บารมีคืออะไร2บารมีนี้เพราะอรรถว่าอย่างไร3บารมีนี้มีกี่อย่าง4บารมีนี้มีลำดับเป็นอย่างไรเนี่ยนะคือลำดับของบารมีแต่ละอย่างเนี่ยมีลำดับเป็นไปอย่างไร5อะไรเป็นลักษณะรสปัจจุปฐานปทัฏฐานของบารมีหรือที่เราคุ้นกันว่าลักษณะที่จตุกะของบารมี6อะไรเป็นปัจจัยของบารมี7อะไรเป็นความเศร้าหมองของบารมี8อะไรเป็นความผ่องแผ้วของบารมี9อะไรเป็นปฏิปักษ์คือศัตรูต่อบารมี10อะไรเป็นข้อปฏิบัติเป็นการปฏิบัติบารมี11อะไรเป็นการจำแนกบารมีหรือจำแนกบารมีได้อย่างไร12อะไรเป็นการสงเคราะห์บารมีคือบารมีนี้สงเคราะห์ได้ไหม13อะไรเป็นอุบายให้สำเร็จนะหมายความว่าบารมีนี้จะสำเร็จได้อย่างไร14บารมีนี้สำเร็จในกาละไหนหมายความว่าเมื่อไหร่จะได้สำเร็จ อะไรเป็นอานิสงส์ของการเจริญบารมี อะไรเป็นผลของบารมี15เนี้ยอะไรเป็นกำไรของบารมีใช่ไหม16อะไรเป็นผลของบารมีเหล่านั้น ถ้าใครตอบได้ทั้ง16คำถามเหล่านี้ก็ถือว่ารอบรู้ในเรื่องของบารมีเป็นผู้ที่ปฏิบัติ บารมีอย่างไม่ผิดพลาด บารมีคืออะไรข้อแรกเนี่ยนะคำถามแรกว่าบารมีคืออะไร บารมีคือคุณธรรมทั้งหลาย ถามว่าบารมีคืออะไรบอกบารมีคือคุณธรรมทั้งหลาย คุณธรรมนั้นมีอะไรบ้างก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขานั่นแหละมันบารมีนั้นคือคุณธรรม ทีนี้คุณธรรมเหล่านี้มันเกิดจากอะไร คุณธรรมอันนี้เกิดจาก ความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาอันตัณหาและทิฏฐิไม่เข้าไปกำจัดหมายความว่าคนนั้นเนี่ยไม่ถูกเคลือบไม่ถูกฉาบไม่ถูกทาไม่ถูกฆ่าศึกคือตัณหามานะทิฏฐิมาขจัด เพราะกรุณา กรุณานี้เป็นเหตุกรุณาเป็นปัจจัยทำให้คนคิดแสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาคือกรุณาเนี่ยแหละเป็นตัวที่ผลักดันให้แสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์และก็เป็นกรุณาที่ไม่ได้ฉาบด้วยตัณหาเป็นกรุณาที่ไม่เคลือบด้วยมานะเป็นกรุณาที่ไม่แปดปนไปด้วยมิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นกรุณาที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะเป็นกรุณาที่สะอาดบริสุทธิ์ กรุณาก็คือความคิดที่มุ่งบำบัดให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ความปรารถนาที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ทุกข์ในวัฏฏะสงสารทุกข์ที่เกิดจากบาปกิเลสทุกข์ที่เกิดจากราคะโทสะและโมหะทุกข์ที่เกิดจากชาติชรามรณะทุกข์ที่เกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกทุกข์ที่เกิดในสังสารวัฏกรุณาอันนี้ปรารถนาเพื่อจะให้ สัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ ในการที่จะช่วยให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ถ้าไม่มีอุบายอะไรเลยเนี่ยช่วยคนอื่นได้ไหม อย่างสมมติคิดง่ายๆว่าเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องโภคทรัพย์ สงสารเขาจับใจแต่โง่ๆนี่อยากช่วยเขาอ่ะ ขอช่วยแบบโง่ๆเนี่ยนะ ช่วยสร้างปัญหาสิ เห็นรถเขาเสียเดี๋ยวไปช่วยซ่อมให้เลย สงสารเขาอ่ะนะก็เลยช่วยซ่อมรื้อใหญ่เลย ถอดอะไรมาหมดเกลี้ยง ช่วยหรือทำลายกันแน่ใช่ เห็นเขาปวดท้องมากทุรนทุรายกระวนกระวายสงสารเขาเลยเอามีดมาผ่าดู ดีไหมคุณหมอ เดือดร้อนแน่ใช่มันสงสารเนี่ยจะต้องสงสารแบบมีอุบายเห็นใจเห็นใจกรุณาปรารถนาจะให้เขาพ้นทุกอย่างมีวิธีการอย่างมีหลักวิชาการแล้วทำแบบ ด้วยความสุจริตใจไม่ฉาบทาด้วยตัณหาไม่มีทำด้วยความลำพองคือมานะและไม่ได้ทำแบบผิดๆด้วยวิธีการผิดๆด้วยมิจฉาทิฏฐิเพราะถ้าหากว่าช่วยด้วยมิจฉาทิฏฐิอะไรจะเกิดขึ้นไม่ใช่ช่วยนะซ้ำเติมต่างหาก ปกติเขาก็บ่ายหน้าไปสู่อบายอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้ไปอบายได้เร็วขึ้นอันนั้นช่วยด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิพันตัวบารมีนั้นคือคุณธรรม คุณธรรม ทั้ง10ประการนั่นแหละ ที่เกิดจากกรุณา กรุณาที่เลือกเฟ้นใคร่ครวญดูแล้วว่าจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ได้จริงๆต้องช่วยด้วยคุณธรรม10ประการ อย่างทานบารมีเนี่ยนะเราจะช่วยสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ไม่ใช่ไปช่วยให้เขาให้ทานแต่ช่วยให้ทานแก่เขาเขาจะได้มีความสุข บารมีทั้ง10นะถ้าย่อมาก็คือ3อย่างวัตถุทานอภัยทานกับธรรมทานแบ่งมาแล้วมีอยู่3ข้อแค่นั้นแหละ ก็คือผู้ที่ให้ ทานก็แปลว่าให้คุณธรรมที่เกิดจากการให้วัตถุให้อภัยแล้วก็ให้คุณธรรมเพิ่มพูนคุณธรรมทั้งหลายนั่นแหละ ด้วยใจกรุณาจริงๆนะถ้าให้วัตถุเขาจะได้ไม่เดือดร้อนในวัตถุให้อภัยเขาจะได้มีแต่ความสุขและความเจริญแล้วก็ยังให้คุณธรรมอีกนะให้ธรรมให้ความรู้ให้สติปัญญาให้ข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขนั้นบารมีนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่นำสัตว์ออกจากทุกข์นั่นแหละนั้นบารมีนั้นเกิดจากกรุณาบารมีนั้นเป็นเครื่องมือของกรุณา ที่เกิดจากความฉลาดเนี่ยนะพันบารมีเนี่ยนะผู้ที่บำเพ็ญบุญนั้นยังไงก็ตามกรุณาก็กรุณาเถอะแต่อย่าขาดปัญญาถ้าขาดปัญญาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นซ้ำเติมเนี่ยนะ ก็อย่างเพียงว่า สงสารคนป่วยจับใจตัวเองไม่ได้เรียนอะไรมาเลยก็เลยไปช่วยเขา ช่วยให้เขาตายเร็วขึ้นนะสิเนี่ยนะนี่ก็ลักษณะเดียวกันปรารถนาจะช่วยให้เขาพ้นจากวัฏฏะก็เลยไปเสนอหลักการอะไรสักอย่างก็เลยชวนกันไป หนักกว่าเก่าอีกเนี่ยนะ คำถามแรกบารมีคืออะไรตอบได้เลยนะว่าบารมีคือคุณธรรมทั้งหลายที่อะไร ที่เกิดจากกรุณา เพราะฉลาดในอุบายหรือเพราะกรุณานี่แหละทำให้ฉลาดในอุบายเจริญคุณธรรมทั้งหลายมีทานศีลเป็นต้นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์นั่นเองนะหรือเพื่อบำบัดทุกข์แห่งสรรพสัตว์ อย่างที่สองบารมีมีความหมายว่าอะไร อรรถะแปลว่าความหมายเนื้อความ เนี่ยนะความหมายของบารมีคืออะไรบอกว่า ความหมายก็คือพระมหาสัตว์หรือพระโพธิสัตว์ ผู้ยอดยิ่งยอดเนี่ยหมายความว่าสูงสุดกว่าสัตว์ เพราะท่านประกอบด้วยคุณวิเศษเพราะท่านมีคุณธรรม พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีคุณธรรมคือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเนกขัมมะการอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะ ความหมายของบารมีคือความเป็นหรือการกระทำของพระโพธิสัตว์นั่นแหละเรียกว่าบารมีหรือความหมายของบารมีเพราะความหมายของบารมีก็คือกรรมมีการบำเพ็ญ ก็เรียกว่าบารมี เรียกว่าพฤติกรรมการกระทำความเป็นนั่นแหละคือความหมายของบารมีเพราะความหมายของบารมีก็คือการกระทำให้ เป็นต้นนะ อีกอย่างหนึ่งปรมะเนี่ยนะปรมะในคำว่าปรมีเนี่ยปรมะมีความหมายว่าบำเพ็ญก็ได้เช่นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยนะมีความหมายว่าผู้บำเพ็ญ ผู้บำเพ็ญแปลว่าอะไรผู้ทำอ่ะนะทำอะไร บำเพ็ญคืออะไรบำเพ็ญทานรักษาศีลเป็นต้นเรียกว่าบำเพ็ญด้วยการให้ทานบำเพ็ญด้วยการรักษาศีลบำเพ็ญด้วยการเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะหรือเป็นผู้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองการให้ แปลว่าคนที่ถือการให้ว่าเป็นสาระถือว่าการรักษาศีลเป็นสาระการเจริญเนกขัมมะว่าเป็นสาระเนี่ยถือว่าเป็นอริยทรัพย์ที่จะช่วยให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพราะท่านเลยปกปักรักษาคุ้มครอง การให้ทานการรักษาศีลเพราะฉะนั้น ความหมายของบารมีก็คือคุณธรรมดังกล่าวเป็นบารมีของผู้บำเพ็ญ ความหมายของคือผู้ที่บำเพ็ญรักษาคุ้มครองภาวะก็ดีกรรมก็ดี เป็นบารมีของผู้บำเพ็ญเพราะ กรรมมีการให้ทานภาวะแห่งการให้ทานภาวะแห่งการรักษาศีลภาวะแห่งการเจริญทั้งคุณธรรม10ประการหรือการกระทำคุณธรรมทั้ง10ประการอันนี้แหละเป็นบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญนี่คือความหมายของบารมี อีกอย่างหนึ่ง บารมีเนี่ยนะย่อมผูกสัตว์อื่นเอาไว้ในตนด้วยการประกอบคุณวิเศษ ทานเนี่ยนะผูกสัตว์เอาไว้กับตัว บารมีคือคุณธรรม10อย่างไงบารมีคือคุณธรรม10อย่างเนี่ยผูกสัตว์เอาไว้ ในตน ด้วยการประกอบคุณวิเศษหรือสัตว์ผู้ประกอบด้วยคุณวิเศษเนี่ยนะจะมีการกระทำคุณธรรมทั้ง10ประการ หรือ บารมีย่อมขัดเกลาสัตว์อื่นให้หมดจดจากมลทินคือกิเลส บารมีนี่แปลว่าคุณธรรมเครื่องขัดเกลา ให้สัตว์เหล่านั้น ไม่เศร้าหมอง คุณธรรมที่ทำให้พระโพธิสัตว์ไม่เศร้าหมอง คุณธรรมที่ท่านให้ผ่องใส ไม่ขุ่นมัวพันบารมีคือธรรมที่มีความขัดเกลา คุณธรรมที่ทำความขัดเกลา ทำให้จิตใจไม่เศร้าหมองทำให้จิตใจไม่ปนเปื้อน หรือบารมีย่อมถึงนิพพานอันประเสริฐที่สุดด้วยคุณวิเศษอีกในหนึ่งก็บอกว่าคุณวิเศษที่เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานนั่นแหละเรียกว่า บารมีเพราะฉะนั้นคุณธรรมอันนี้เนี่ยช่วยให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญได้จนได้รับคุณวิเศษบรรลุนิพพานยังช่วยสัตว์อื่นให้ประกอบด้วยคุณวิเศษบรรลุพระนิพพานได้จึงเรียกว่าบารมี หรือบารมีเนี่ยนะย่อมกำหนดรู้โลกอื่นดุจรู้โลกนี้ด้วยคุณวิเศษคือญาณอันเป็นกาละกำหนดแล้ว แปลว่าบารมีเนี่ยนะคนที่มีบารมีนี่แปลว่าคนคิดการไกล ไกลแค่ไหน เสียสงไขยแสนกัปเมื่อตัวเองได้ตรัสรู้และจะช่วยรื้อเทวดาและมนุษย์ให้พ้นจากสังสารทุกข์เมื่อมองเห็นอย่างตลอดสายอย่างนี้แล้วอ่ะเหมือนกำหนดรู้โลกอื่นโลกที่จะมีต่อไปข้างหน้าข้างหน้าว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ เมื่อรอบรู้อย่างนี้แล้วจะได้บำเพ็ญคุณธรรมเพื่อจะช่วยเขาได้จริงๆอ่ะนะเลยเรียกว่าความหมายของบารมี หรือบารมีย่อมตักตวงคุณมีศีลเป็นต้นไว้ในสันดานของตนอย่างยิ่ง บารมีเนี่ยเรียกว่าตักตวงคุณธรรม พูดแบบสมัยใหม่นะว่ากอบโกยคุณธรรม เป็นตัวที่กอบโกยทาน ไม่ใช่กอบโกยให้คนอื่นให้นะกอบโกยการให้ของตัวเองอ่ะตัวเองเนี่ยโกยให้โกยให้โกยให้ โกยศีลเนี่ยนะโกยเพื่อให้ใจเนี่ยเป็นไปกับศีลแต่ตรงนี้เรียกว่าตักตวงตักตวงการให้ตักตวงการรักษาศีลตักตวงการเจริญเนกขัมมะตักตวงปัญญาที่จะให้มีที่สุดเท่าที่จะมีได้เพราะการตักตวงคุณธรรมนั่นแหละเรียกว่าบารมี จากใจที่ไม่ใจไม่เป็นทานให้ใจเป็นไปกับทานจากใจที่ไม่มีศีลตักตวงให้เป็นศีลจากใจที่ไม่มีเนกขัมมะตักตวงให้เป็นเนกขัมมะใจที่ไม่มีปัญญาเลยตักตวงให้มีปัญญาแปลว่าใจที่ขาดคุณธรรมทั้ง10ก็ตักตวงที่สุดเท่าที่จะตักตวงได้นั่นแหละเรียกว่าบารมีเรียกว่าตักตวงคุณธรรมเอาไว้ในสันดานของตน แปลว่าปกติ สันดานไม่ค่อยมีบารมีอยู่ในใจใช่ไหมก็ตักตวงให้สันดานนี่มีบารมีก่อนนะฟังแล้วฟังดูหยาบนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันตรงตัวแปลว่าสืบเนื่องปกติชีวิตที่ไม่เป็นไปกับคุณธรรมก็ทำให้คุณธรรมทั้ง10นี้มีก่อนเมื่อคุณธรรมทั้ง10มีแต่น้อยก็เพิ่มพูนให้มีกำลังมีความแข็งแรงยิ่งกว่านั้นอีกนะให้มีเรี่ยวแรงให้แข็งแรงแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือบารมีย่อมทำลายปฏิปักษ์อื่นจากธรรมกายอันเป็นอัตตาหมายความว่า คุณธรรมของตัวเองเนี่ยนะเรียกว่าตนเนี่ยนะคุณธรรมบุญกุศลที่เกิดในใจของตนเรียกว่าเป็นตนนั้นบารมีเนี่ยเป็นตัวทำลายข้าศึก ต่อตัวเองคือเอาเป็นว่าถ้าสมมติถ้าเราพูดแบบภาษาเรานะถ้าตัวเราเนี่ยเราต้องการให้ตัวเราเป็นทุกข์ไหม ไม่ต้องการให้ตัวเราเป็นทุกข์ไอ้ตัวเราก็คืออะไรก็คือทานศีลเนคขมะจะเรียกว่าตัวเราก็ได้เรียกว่าอัตตาก็ได้เพราะอะไรเพราะจะเป็นตัวที่นำไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขมันบารมีคือคุณธรรมที่กำจัด ข้าศึกที่ทำลายตัวเองที่ทำลายตัวหรือว่าไม่มีตัวและไม่มีอัตตาอะไรแล้วอัตตาในที่นี้หมายถึงจิตนะหมายถึงคุณธรรมที่มีอยู่ใน ใจเพิ่มคุณธรรมที่อยู่ในใจให้เจริญงอกงามแล้วก็พอกพูนคุณธรรมอันนี้แล้วกำจัดปฏิปักษธรรมข้าศึกศัตรูแล้วก็เพิ่มคุณธรรมอันนี้จนได้ตรัสรู้ หรืออีกในหนึ่งก็บอกว่าหมู่โจรคือกิเลสอันทำความพินาศแก่ตนนั้นเพราะเหตุนั้นชื่อว่าปรมะ หมายความว่าบารมีคือตัวที่ทำลายหมู่โจรคือกิเลสให้พินาศ แสดงว่าบารมีนี้ก็คืออะไรนะ ผู้ทำลายหมู่โจร แสดงว่ากลุ่มอะไร ตำรวจทหารเป็นที่ทำลายปฏิปักษ์นะบารมีก็ลักษณะนั้นแหละทำลายหมู่โจรคือกิเลส ที่สร้างแต่ความพินาศให้แก่ตนเอางี้แต่ว่าถ้าเราเกิดมาเป็นคนตนีขี้เหนียวสุดๆเลยนะ อาจจะผลแห่งกรรมเก่าทำให้มีโภคะ แต่ไอ้ความตนีรักษาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องอนุรักษ์นิยมเขาเรียกว่าห้ามถ่ายที่อื่นมาถ่ายบ้านเราอะนะเป็นต้นเนี่ยนะ ทำได้ขนาดนั้นเนี่ย สัก50ชาติจะเป็นยังไงอ่ะ คิดว่าจะมีกินไหมอย่างว่า อนาคตยังไงก็ไม่มีกิน เจออะไรฆ่าได้เป็นฆ่าลักได้เป็นลักโกงได้เป็นโกงปล้นได้เป็นปล้นเป็นต้นเนี่ยนะ ทำกาเมข่มขืนได้เป็นข่มขืนคิดว่าจะเจริญไหมว่า ไม่หลอกได้เป็นหลอกด่าได้เป็นด่า ส่อเสียดได้เป็นส่อเสียดเพ้อเจ้อได้เพ้อเจ้อไปเถอะอภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิที่เรียกว่าตรงกันข้ามกับบารมีทั้งหมดเนี่ยนะ ผู้ที่ทำแบบนั้นเนี่ย ถามว่าพินาศไหม อนาคตต่อไปก็คือพินาศบารมีคือตัวทำลายสิ่งเหล่านั้นนะกำจัดความพินาศในชาตินี้กำจัดความพินาศในภพต่อไปนะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญบารมีคือคุณธรรมที่ทำลายหมู่โจรที่สร้างแต่ความพินาศเนี่ยนะ แต่ ผู้ที่ไม่มีปัญญาบอกโอ้ยนี่เพราะรักษาเพราะบำเพ็ญบารมีนี่แหละตัวเองเลยพินาศ อันนั้นก็เข้าใจผิดนะเข้าใจผิด แต่จริงๆอ่ะที่ตัวเองพินาศเนี่ยก็เนื่องผลจากกรรมเก่าเป็นปัจจัยเนี่ยนะทำให้เดือดร้อน หรืออีกในหนึ่งบอกว่าบารมีย่อมขัดเกลาคือย่อมบริสุทธิ์ในฝั่งคือพระนิพพาน และก็ยังสัตว์ทั้งหลายให้หมดจดหมายความว่าบารมีเนี่ยนะเป็นข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์เป็นตัวที่ขัดเกลาคำว่าขัดเกลาในที่นี้หมายความว่า ขัดเกลาเนี่ยตัวนี้น่าจะแปลว่ากลั่นกรองเนี่ยนะ ชอบคำว่ากลั่นกรองมากกว่าขัดเกลา เรียกว่ากลั่นกรอง กลั่นกรองให้สะอาดยิ่งยิ่งขึ้นไปให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเมื่อกลั่นกรองจนบริสุทธิ์ การกลั่นกรองข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์เพื่อแทงตลอดพระนิพพานที่ บริสุทธิ์มันขัดเกลาเนี่ยนะสัลเลขะก็แปลว่ากลั่นกรองเนี่ยนะกลั่นกรองเรียกว่าจนสะอาดบริสุทธิ์คู่ควรแก่พระนิพพานที่บริสุทธิ์พันคุณธรรมคือความกลั่นกรอง กลั่นและก็กรองอันนี้แหละทำให้สัตว์ทั้งหลายได้หมดจดเนี่ยนะกรองได้เท่าไหร่ขจัดสิ่งที่เศร้าหมองออกไปได้เท่าไหร่ ก็หมดจดเท่านั้น หรือบารมีย่อมผูกสัตว์หรือประกอบสัตว์เอาไว้ในพระนิพพาน หมายความว่าใครที่ปฏิบัติในบารมีเนี่ยนะบรรลุนิพพานแน่เท่ากับผูกตัวเองไว้กับนิพพานอยู่แล้ว ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมีการให้ทานรักษาศีล คนนั้นรู้อยู่แล้วว่าจุดจบอยู่ที่ไหน จุดจบอยู่ที่การแทงตลอดพระนิพพานบรรลุโพธิญาณนั้นบารมีคือผูกใครก็ได้ที่ประกอบในคุณธรรมเหล่านี้ให้บรรลุนิพพาน นั้นถ้าใครปรารถนาบรรลุนิพพานก็อย่ารังเกียจบารมีทั้ง10ข้อเนี่ยนะ หรือบารมีย่อมถึงคือย่อมบรรลุนิพพานก็แปลว่าเป็นเหมือนกับยานพาหนะที่ส่งไปให้ถึงพระนิพพานให้บรรลุพระนิพพานที่เกษมและปลอดภัย หรือบารมีย่อมกำหนดรู้ซึ่งนิพพานตามความเป็นจริง บารมีนี้คือคุณธรรมที่กำหนดรู้นิพพาน การนิพพานโดยที่เต็มไปด้วยความตนีเป็นไปได้ไหม ทุศีลและบรรลุนิพพานเป็นไปได้ไหม จิตใจนี่หมกมุ่นไม่คิดจะออกเลยเนี่ยนะแล้วบรรลุนิพพานเป็นไปได้ไหมไม่ได้โง่เงอะงะแล้วบรรลุนิพพานนี่เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ ขี้เกียจก็ปานนั้นเนี่ยนะเป็นไปได้ไหมบรรลุอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่มีสัจจวาจาอะไรสักอย่างเลยนะบรรลุได้ไหมหมดสิทธิ์อีก จิตใจก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ได้เคยตั้งไว้เพื่อความดีเลยเนี่ยนะ จะบรรลุนิพพานได้ไหมเพราะไม่ได้หรอกพันบารมีเนี่ยเป็นคุณธรรมที่กำหนดรู้พระนิพพานเนี่ยนะ เพราะว่าเป็นตัวขจัดปฏิบัติขัดเกลาเพื่อแทงตลอดพระนิพพาน หรือบอกว่าบารมีย่อมตักตวงซัดสัตว์ให้ ไว้ในพระนิพพานก็แปลว่าอะไรแปลคุณธรรมที่ซัดหรือว่าโยนสัตว์ให้บรรลุนิพพาน ผู้ที่บรรลุนิพพานก็เนื่องจากเขามีบุญเก่าเขามีบารมีเขาทำเหตุมาเยอะเนี่ยนะเขาจึงได้ตรัสรู้ก็เท่ากับบอกว่าผู้ใดปรารถนาการตรัสรู้ผู้นั้นก็ ตักตวง เจริญบารมีนั่นเอง หรือว่าบารมีย่อมกำจัดข้าศึกคือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายเอาไว้ในพระนิพพานเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติขัดเกลาเจริญในคุณธรรมมีทานศีลเป็นต้น ในที่สุดเขาก็พ้นจากความเศร้าหมองโดยประการทั้งปวงก็ตรัสรู้พระนิพพานได้เป็นที่สุดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าบารมีส่วนบุรุษใดบำเพ็ญคุณธรรมที่พูดมาทั้งหมดบุรุษผู้นั้นเรียกว่ามหาบุรุษหรือพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์คือผู้ที่สมาทานยึดถือเอาคุณธรรมบำเพ็ญคุณธรรมรักษาคุณธรรมตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าหากว่าเรามองสรุปเนี่ยนะ บารมีเหล่านี้คืออะไรก็คือคุณธรรมเป็นเครื่องขัดเกลา กลั่นและก็กรองไม่ให้แปดเปื้อนไปด้วยบาปและ อกุศล คุณธรรมอันนี้เป็นตัวเป็นหนทางเป็นปฏิปทาเป็นมรรคาที่จะให้บรรลุพระนิพพาน นะหรือผู้ที่ปฏิบัติตามนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่รู้โลกนี้รู้โลกหน้ามองกระแสชีวิตในสังสารวัฏออกอย่างตลอดสายบุคคลที่ปฏิบัติตามนี้ในที่สุดก็เหมือนอะไรเหมือนอย่างว่าฝนตกหนักมากเลยบนยอดภูเขาเนี่ยนะ แล้วก็ตกเต็มที่เลยตกเป็นเดือนๆเนี่ยแม่น้ำจะไหลไปไหน แม่น้ำที่ตกที่ยอดเขาก็จะยังแม่น้ำน้อยๆให้เต็มแม่น้ำน้อยที่เต็มก็ เรียกว่าอะไรนะยังบึงน้อยให้เต็มบึงน้อยที่เต็มก็ยังบึงใหญ่ให้เต็มบึงใหญ่ที่เต็มก็ยังแม่น้ำน้อยให้เต็มแม่น้ำน้อยที่เต็มก็ยังแม่น้ำใหญ่ๆให้เต็มแม่น้ำใหญ่เต็มก็ไหลบ่าไปสู่ ทะเลฉันใดผู้ที่บำเพ็ญบารมีทั้งหลายนะบำเพ็ญบารมีทั้ง10ไม่ว่าจะเป็นทานศีลเนกขัมมะให้อย่างมากให้ต่อเนื่องเหมือนหยาดน้ำฝนตกเนี่ยนะเจริญกุศลเช่นกับฝนตกเขาจะบ่าไปไหนเขาจะไหลไปไหนก็ไหลไปสู่การแทงตลอดอริยสัจบรรลุมรรคผลนิพพานแต่หลายคนก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาก็ทำตั้งมากมายเมื่อไหร่จะถึงนิพพานก็บอกแม้ฝนตกบนแผ่นดินที่มันแล้งไปด้วยน้ำฝนมานานมันก็เลยไม่ไหลถึงทะเลสักทีหนึ่งนะก็เหมือนกับว่าตกแหมไม่กี่เม็ดเองบอกถามเมื่อไหร่จะไหลถึงทะเลก็ว่างั้นนะ ดูท่าจะยากมันก็ตกให้สมควรคู่ควรแก่การ ถึงทะเลมันบุญกุศลเหล่านี้เนี่ยนะก็ต้องเจริญให้มองกุศลจิต ทุกครั้งที่เจริญเหมือนกับเม็ดน้ำฝนเนี่ยนะ แค่ไหนจึงจะสมควรเพียงพอและก็ไหลลงไปสู่ทะเล หรือว่าอยู่ใกล้ทะเลเรียบร้อยแล้วก็โอ้มีบุญมากนะ ถ้าอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วก็ดีแต่ถ้าห่างทะเลเราจะว่าไงนะถ้าห่างทะเลก็ต้องโอ้สร้างฝนในใจให้มันสร้างคุณธรรมในใจให้เพียงพอ มันภาวะหรือการกระทำของมหาบุรุษเรียกว่าความเป็นผู้มีบารมีความเป็นผู้บารมีนั่นแหละคือความหมายของบารมี กรรมมีการบำเพ็ญให้ทาน เรียกว่าความเป็นผู้มีบารมีคนที่มีบารมีก็คือผู้ที่ให้ทานมาแล้วผู้ที่รักษาศีลไว้แล้วผู้ที่เจริญเนกขัมมะเป็นต้นเนี่ยนะเรียกว่าคนมีบารมีคนมีบารมีคือผู้ที่บำเพ็ญคุณธรรมมามากสมัยใหม่ก็ใครที่มีได้รับการนับถือมากคนนั้นเรียกว่ามี บารมีเพราะฉะนั้นคำว่ามีบารมีในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีคนนับถือมากรู้จักมากแต่คือผู้ที่สั่งสมคุณธรรมทั้ง10ประการเอาไว้มากเรียกว่าผู้มีบารมีเนี่ยนะ หรืออาจคนที่คนอื่นรู้จักมากถ้ามีคุณธรรมแบบนี้ก็เรียกว่าผู้มีบารมีก็ไม่ผิดนะเรียกว่าเน้นไปที่คุณธรรมทั้ง10ประการ แล้วบารมีมีกี่อย่างบอกบารมีนี่โดยย่อมี10อย่างดังที่ พระองค์ตรัสไว้ว่า ในกาละนั้น กาละนั้นคือเมื่อไหนสมัยที่เป็นสุเมธบัณฑิตเราเลือกทานบารมีอันเป็นทางใหญ่ที่ท่านผู้แสวงหาคุณใหญ่คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆประพฤติมาแล้วเป็นครั้งแรกเราก็ได้เห็นบารมีก็ได้เห็นทานเป็นบารมีตัวแรกที่จะช่วยให้ตรัสรู้เนี่ยนะเป็นทางที่จะทำให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะอันทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่พระเจ้าข้าคุณธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่ พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนสารีบุตรธรรมะคือพุทธการกะธรรมธรรมอันทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามี10ประการแล10ประการคืออะไรบ้างดูก่อนสารีบุตรทานเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าศีลเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนคขมมะเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าปัญญาเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าวิริยะเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าขันติเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าสัจจะก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเมตตาก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอุเบกขาก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าดูก่อนสารีบุตรธรรมะ10ประการเหล่านี้แลเป็นพุทธการกะธรรมเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าบารมี10คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา ธรรมะทั้ง10ประการเหล่านี้นี่แหละ ที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ส่วนลำดับทำไมจึงแสดงทานเป็นต้นในลำดับของศีลเป็นต้นก็คงไว้เป็น พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะเรื่องยาว